สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคนคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ The Star นะคะ และเป็นไพ่หกดาบค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ <coughs> มิถุนตุลกุมนะ ชาววันจันทร์ค่ะ ชาวราศี กุมลัคนากุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนนะคะ เอ่อ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคนนะคะ แต่ก็ยังประคับประคอง ยังพยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ทั้งๆที่ก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันมีปัญหาอยู่ แต่ปัญหานั้น ในความสัมพันธ์ต่างคนต่างรู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาแก้ไข มันยังไม่ใช่จังหวะแล้วก็เวลาที่ดีในการ จัดการปัญหาเหล่านั้นก็ได้นะคะ อืม มันเหมือนกับว่า ต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ถึงจะแบบพูดคุยกันได้ ถึงจะ ถึงจะแก้ไขได้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ยังมีความ ปรารถนาดี ยังมีการให้ความหวังในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นะคะ ทั้งทั้งที่คุณกับเขาอาจจะคุยกันมาตั้งนานแล้วแหละนะคะ คุยกันบางคนคุยกันมากกว่า หก เดือน หนึ่ง ปี หรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานขนาดไหน นะคะ แต่มันเหมือนกับโดนแฮงความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้พร้อม บางคน มีภาระความรับผิดชอบมากมายที่ยังไม่สามารถที่จะ จริงจังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้นะคะเนาะ อีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีที่สามนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันเองก็ได้นะที่ เหมือนกับยังไม่ได้พร้อมอ่ะเหมือนกับไม่ได้รีบค่อยๆดูไป ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนอะประมาณนี้ก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งกรณีที่สามนะคะอาจคุณและเขาหรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่เป็นคนสาธารณะอ่านะคะเป็นคนสาธารณะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมนะคะเป็นคนที่มีคนแบบจะทำอะไรก็มีคนจับตามองมีคนคอยอ่า จับตาดูพฤติกรรมอะไรประมาณนี้ตลอดเวลาเป็นคนเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะเป็นคนของสังคมอะอะไรประมาณนี้ก็ได้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะด้วยด้วยด้วยภาระความรับผิดชอบและหน้าที่อ่ะประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันลัคนากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะสิ่งต่างสิ่งอ่าเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความรักของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่เฮอร์มิตค่ะชาวราศีกันลัคนากันนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนตุลาคมที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะของคุณ เอ่อ มันมีสถานการณ์ของความนิ่งเงียบ นะคะความสัมพันธ์ยังอยู่ค่ะนะคะถึงแม้ว่าจะมีการพักความสัมพันธ์แต่ว่ายังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกกันแต่อย่างใดแต่เป็นเหมือนกับว่า พักเพื่อที่จะไปทำธุระไปทำภารกิจไปทำงานไปทำหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนอะไรประมาณนี้จะมีการพูดคุยสื่อสาร นะคะตกลงกันเกิดขึ้นเพราะว่าตามหน้าไพ่อะค่ะไม่รู้สึกว่า มันเหมือนกับเป็นการพักใจพักกายไว้ก่อนยังไม่อยากจะคิดถึงเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะอืมไปทำอย่างอื่นก่อนอะไรประมาณนี้ จะยังไม่ได้มีการ take action ใดๆในความสัมพันธ์ต่างคนต่าง ส่องต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองต่างคนต่างยังไม่มีการ take action ใดๆแต่มันยังมีแต่มันมันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะในความสัมพันธ์หมายถึงว่ายังยังมีกันและกันอยู่ยังรู้สึกว่ามีกันและกันอยู่อย่างมั่นคงคนคนนี้ไม่มีทางไปไหนค่ะ เออ จะรู้สึกแบบนี้ว่าคนคนนี้จะไม่มีทางไปจากเรา หรือเราจะไม่มีทางไปจากเขา เขาก็จะรู้สึกแบบนั้นได้ จะ จะ จะสัมผัสถึงความรู้สึกแบบนั้นได้ เออ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกันย์ก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองถ้วย คุณรักเขา อืม คุณรักเขาจริงๆ ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สามดาบค่ะ แต่ก็มีความจุกจิกใจ มีความกังวลใจนะคะ หนึ่ง ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ให้โอกาสคนคนนี้บ่อยมากนะคะ และเป็นไพ่ควีนเหรียญ มีความรัก มีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือรู้สึกจุกจิกกวนใจอย่างไร คุณก็ให้โอกาสเขาได้ แม่พระมาก พ่อพระมากนะคะ อืม นะ คุณยังพร้อมที่จะอยู่ตรงเนี้ยนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลจากหัวใจหรอก อืม หันกลับมาเมื่อไหร่เราก็จะอยู่ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ คอย support คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นแรงใจ คอยเป็น เอ่อ แท่นชาร์จให้กับเขานะคะ อืม อันนี้ก็คือความรู้สึกของ ของคุณที่มีต่อเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคนที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คิดถึง คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเหลือเกิน อืม บางคนรู้จักกันมาแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆแบบสิบปียี่สิบปีอะไรประมาณนี้นะ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา เขาเดาใจคุณไม่ออกนะ เขาเดาคุณไม่ออกว่า ว่าคุณน่ะต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณรักหรือคุณผูกพันกับเขาเหมือนที่เขาผูกพันกับคุณบ้างไหมนะคะ เขาต้องการความชัดเจนเหมือนกันนะ เออ ที่ผ่านมาคุณอาจจะแสดงให้เขาเห็นแหละนะคะ แต่ไม่เคยพูดก็ได้ เขาต้องการคำพูดค่ะ แล้วเขาก็คิดว่า อืม ชาวกันเนี่ย คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา และในอนาคตของเขา เขาก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในภาพอนาคตนั้น เช่นเดียวกับที่ผ่านมาที่คุณคอยอยู่เคียงข้างเขานะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ และอีกหนึ่งใบค่ะ เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ อย่างที่บอกเนาะว่าจะมีการแบบ พูดคุยสื่อสาร จะมีการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จะมีการทำความเข้าใจในความสัมพันธ์นะคะ ว่าเอ้ยต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะ แต่ยังอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ไปไหน อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นตามหน้าไพ่ยังไม่มีหน้าไพ่ของการเลิกลากันแต่อย่างใด จะยังคงอยู่ในความสัมพันธ์และยังคงช่วยยังคงเป็น กำลังใจนะคะ ในการต่อสู้อุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น ในชีวิตของกันและกัน นะคะ ยังคอย support ยังคอยเป็น แรงใจ ยังคอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่ตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ <coughs> ไพ่สิบถ้วยนะคะ มันมีความรักความมั่นคงจริงๆอ่ะ อืม The Fool ค่ะ และเป็นไพ่ The Sun นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เอ่อ ถ้าหากว่า ความสัมพันธ์ของคุณเป็น Third Party เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นรักเราสองสามคนเปิดเผยไม่ได้อะไรต่างๆ ไพ่บอกว่า คุณ คุณหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะ อืม หรือถ้าหากว่าใครมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคาใจ สงสัย เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ความจริงว่าความจริงในความสัมพันธ์จริงๆมันคืออะไร ทำไมความสัมพันธ์ถึงไม่พัฒนา นะคะ สาม ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับ third party ไม่ได้เกี่ยวกับรักสองสามเศร้ารักอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นคุณและเขาแค่สองคนนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่บอกว่า เอ่อ การที่ให้สเปซให้อิสระหรือว่าให้พื้นที่นะคะของความสบายใจ เป็นพื้นที่ของความสบายใจซึ่งกันและกัน ไว้ใจเชื่อใจมั่นใจมั่นคงซึ่งกันและกัน จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างความสุขนะ สร้างความสบายใจและทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไปได้ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคและปัญหาใดๆนะคะ ดังนั้นจง มั่นใจ มั่นคงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจถ้าหากว่าให้ได้ นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ในกรณีนี้ เป็นกรณีของแบบมีคนมีเจ้าของรัก สองสามคนนะคะ ไพ่บอกว่าก็ ค่อยๆปล่อยก็ได้ เพราะว่าชาวกันบางคนด้วยตัวด้วยความที่คุณเป็นชาวธาตุดินเนาะ คุณก็จะแบบรักมั่นคง รักยาวนาน รักคนยาก ถ้าได้รักแล้วก็จะลืมยากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆก็ได้ค่ะ ค่อยๆลืม ค่อยๆถอยออกมาก็ได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ